ที่จัดเก็บภายในนะครับ ก็ตอนนี้มันอยู่ที่ หกสิบสามจุดสี่แปด กิกะไบต์แล้วจาก หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ ตรงนี้ที่เราจะต้องเคลียร์ทิ้งไปนะครับ ก็คือเป็นไฟล์ขยะต่างๆนะครับ จากเมื่อกี้ หกสิบสาม กิก ตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือ ห้าสิบหกจุดสี่สาม กิกะไบต์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามช่องสิริกร On Air นะครับ วันนี้ผมดีเจสิริกรกลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการสิริกรสอนให้ อี พี ที่สิบ ก่อนที่จะไปชมคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องสิริกร On Air ด้วยนะครับ พื้นที่เก็บข้อมูลในโทรศัพท์เต็ม ข้อมูลรูปก็น้อย ข้อมูลโทรศัพท์ก็น้อย แต่ทำไมพื้นที่ในโทรศัพท์เต็ม ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้อยู่ มาทำตามขั้นตอนที่ผมจะบอกได้เลยครับ โอเคครับเพื่อนๆครับสำหรับทุกคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือที่เป็น Android นะครับแล้วเจอปัญหาพื้นที่จัดเก็บไม่เพียงพอนะครับพอเวลาเราถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะครับหรือเราจะโหลดแอปพลิเคชันนะครับแล้วโทรศัพท์มือถือมีการเตือนข้อความขึ้นมาว่าพื้นที่จัดเก็บไม่เพียงพอนะครับโดยที่มือถือของเราพื้นที่เก็บความจำของรูปก็น้อยนะครับพื้นที่เก็บข้อมูลของวิดีโอก็น้อยนะครับแต่ทำไมโทรศัพท์มือถือเรายังเตือนข้อความขึ้นมาว่าพื้นที่จัดเก็บไม่เพียงพอนะครับวิธีการแก้ไขนะครับให้เราไปทำการล้างข้อมูลที่เราไม่ได้ใช้ในโทรศัพท์มือถือออกนะครับวิธีการขั้นตอนจะทำได้อย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับก็ให้ทุกคนนะครับไปที่ไฟล์ส่วนตัวนะครับในโทรศัพท์มือถือนะครับเมื่อกดเข้าไปในไฟล์ส่วนตัวแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาดูการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับว่าไฟล์ส่วนตัวของเรานั้นมีการจัดเก็บในส่วนของอะไรไว้บ้างนะครับทีนี้เรามาดูนะครับพื้นที่โดยรวมนะครับที่จัดเก็บภายในนะครับก็ตอนนี้มันอยู่ที่ หกสิบสามจุดสี่แปด กิกะไบต์แล้วจาก หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับส่วน เอส ดี card เนี่ยเราถือว่าเป็นตัวแยกนะครับไม่เกี่ยวกันเพราะว่าการถ่ายวิดีโอหรืออะไรเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าการจัดเก็บไปที่ เอส ดี card เนี่ยมันก็จะจัดเก็บในตัวเครื่องนะครับแล้วก็มันจะมีข้อความเตือนขึ้นมาแบบนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ทำการวิเคราะห์ข้อมูลครับก็กดไปที่การวิเคราะห์ที่จัดเก็บเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับอ่าก็คือพื้นที่จัดเก็บภายในนะครับ หกสิบสามจุดสี่แปด กิกะไบต์จาก หกสิบสี่ กิกนะครับก็เนี่ยมันจะบอกมาเลยว่ารูปภาพนะครับจริงๆมีอยู่แค่ หนึ่งจุดแปด กิกะไบต์นะครับวิดีโอมีอยู่ ห้าจุดหกสอง กิกะไบต์นะครับไฟล์ที่ติดตั้งศูนย์เสียง แปดร้อย เมกนะครับเอกสาร แปดจุดเจ็ด นะครับแล้วมันจะมีคำว่าอื่นๆนะครับ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งแปด กิกะไบต์เนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกข้อมูลนะครับพวกแอปหรืออะไรพวกนี้นะครับที่ลงไว้ในเครื่องนะอ่าต่อไปนะครับเราจะทำการอ่าเคลียร์พื้นที่นะครับที่เป็นไฟล์ต่างๆที่โทรศัพท์มันทำการจดจำข้อมูลไว้นะครับแล้วก็เป็นไฟล์ขยะอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอ่าผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะทำการเคลียร์ขยะอะไรพวกนี้นะครับให้ทุกคนนะครับเซฟข้อมูลเกี่ยวกับใน Messenger หรือว่าใน ไลน์ อะไรพวกนี้นะครับเกี่ยวกับไฟล์วิดีโอหรือรูปภาพนะครับที่สำคัญสำคัญนะครับก็ให้ทำการเซฟไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อเราจะเคลียร์พื้นที่ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยไฟล์บางส่วนอาจจะหายไปนะครับแต่ว่าพวก สติกเกอร์ ไลน์ หรือ Messenger อะไรพวกนี้ก็ยังอยู่นะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แต่จะมีที่เราส่งรูปหรือวิดีโอเข้าไปในทาง ไลน์ อะไรพวกนี้นะครับ อาจจะหายไปบางส่วนนะครับ ก็ให้ทุกคนลองดูข้อมูลให้เรียบร้อย แล้วก็เคลียร์เก็บเซฟลงมาในเครื่องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะเคลียร์พื้นที่ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ขั้นตอนการเคลียร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ วิธีการเคลียร์ข้อมูลนะครับ ที่ไม่ได้ใช้นะครับ พวกไฟล์ขยะต่างๆ ภายในเครื่องนะครับ โทรศัพท์ Android นะครับ วิธีการขั้นตอนทำได้ดังนี้นะครับ ก็คือให้ทุกคนเข้ามาที่ ไฟล์ส่วนตัวเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่พื้นที่จัดเก็บภายในนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ หาคำว่า Android นะครับ เข้าไปที่ Android นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปตรงคำว่า Data นะครับ ในส่วนของ Data ตรงนี้ครับ ก็คือจะเป็นพวกเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ เวลาเราเล่น ไลน์ เข้าไปอยู่ใน ไลน์ กลุ่มหรืออะไรต่างๆนะครับ ที่มีการส่งสติกเกอร์ ส่งรูป ส่งอะไรต่างๆนะครับ ก็โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะเก็บข้อมูลอะไรพวกนั้นไว้นะครับ ยิบยิบย่อยๆนะครับ ก็คือสะสมมามากๆนะครับ ก็จะกลายเป็นข้อมูลที่มีพื้นที่ใหญ่มากนะครับ ตรงนี้ที่เราจะต้องเคลียร์ทิ้งไปนะครับ ก็คือเป็นไฟล์ขยะต่างๆนะครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับ ใครที่มีข้อมูลนะครับทาง ไลน์ นะครับ ที่ส่งไว้กับเพื่อนหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ก็ให้เซฟลงก่อน อันไหนไม่สำคัญก็ไม่ต้องเซฟนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันอาจจะหายไปบางส่วนนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมเคยทำมาแล้วแล้วข้อมูลมันหายไปนะครับ จริงๆมันไม่ได้สำคัญหรอก เพราะว่าตัว master เนี่ยมันอยู่ในโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วนะครับ แค่บางคลิปหรือว่าบางรูปที่เราส่งไปแล้วแล้วเราลบจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราต้องมาโหลดเก็บไว้นะครับ แต่ส่วนมากก็คือคนที่ส่งไลน์ไปหรืออะไรไปเงี้ย ก็ส่วนมากข้อมูลจะมีอยู่ในโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คือลบไปแต่ข้อมูล master เราก็ยังอยู่นะครับ ก็สามารถลบทิ้งไปได้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูกันหน่อยว่าส่วนของ Data เนี่ยที่มีอยู่ เก้าสิบสาม รายการเนี่ยมีพื้นที่อยู่เท่าไหร่ก็ให้ทำการกดแช่นะครับ กดแช่ไว้แล้วก็ให้มันมีเครื่องหมายถูกขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าข้อมูลนะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่มีคำว่าข้อมูลที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ให้ไปที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำว่าข้อมูลอยู่นะครับ ก็ส่วนของผมเนี่ยมันอยู่ด้านล่าง ก็กดเข้าไปตรงที่คำว่าข้อมูลเลยนะครับ ก็ให้มันวิเคราะห์แป๊บหนึ่งนะครับ เราจะรู้ว่าตัว Data เนี่ยมีข้อมูลที่ไม่ได้ใช้อยู่อะไรนะ อย่างเงี้ยครับ ก็มีข้อมูลที่ไม่ได้ใช้อยู่ที่ หกจุดเก้าเจ็ด กิกะไบต์นะครับ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ตรง หกจุดเก้าเจ็ด เนี่ยทิ้งไปนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่จัดเก็บเพิ่มขึ้นมานะครับ โอเค วิธีการเคลียร์ก็คือ ก็ไปที่ Data แล้วก็ เลือกตรงนี้แล้วก็ เลือกทั้งหมด เก้าสิบสาม รายการนะครับ แล้วก็ทำการลบไปเลย ลบทิ้งไป แล้วเราก็ รอ สักครู่หนึ่งนะครับ ให้มันทำการเคลียร์พวกไฟล์ขยะต่างๆทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าโทรศัพท์มือถือเรานะครับ มีความจำอยู่ที่ หกสิบสาม จาก หกสิบสี่ กิกนะครับ เดี๋ยวเราลองลบข้อมูลตรงนี้ทิ้งไป แล้วเรามาดูว่าพื้นที่เก็บข้อมูลเราจะเพิ่มขึ้นมาไหมนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไอตัวที่ลบไม่ออกนี่ก็อาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือเราเปิดใช้อยู่นะครับ แล้วมันยังใช้ข้อมูลตัวนี้อยู่ มันยังไม่ลบออกให้เรานะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูพื้นที่เก็บข้อมูลของเรานะครับ ว่าจะเหลือเท่าไหร่ อ่า เห็นไหมครับ ที่จะเก็บภายในนะครับ จากเมื่อกี้ หกสิบสาม กิก ตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือ ห้าสิบหกจุดสี่สาม กิกะไบต์นะครับ อันนี้เรายังไม่รวมที่เราจะต้องไปลบพวกไฟล์วิดีโอหรือไฟล์ภาพอะไรที่เราไม่ได้ใช้นะครับ หรือว่าไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ภายในเครื่องอีกนะครับ ถ้าเกิดเราไปลบพวกไฟล์ขนาดใหญ่ภายในเครื่องที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็พื้นที่จัดเก็บภายในเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ โอเคครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับทุกคนที่เกิดปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่จัดเก็บไม่เพียงพอนะครับ ก็ลองทำตามขั้นตอนนี้ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับการเคลียร์พื้นที่ในโทรศัพท์มือถือนะครับเพื่อเพิ่มความจำในโทรศัพท์ให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดใครมีปัญหาแบบนี้อยู่นะครับสามารถแก้ไขได้ตามที่ผมสอนได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับสิริกรสอนให้ อี พี ต่อไปนะครับถ้าวันนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับไปแล้วไป